สวัสดีครับทุกคนซีนะครับจาก Thailand Pool Table นะครับ วันนี้จะพามาดูหนึ่งในสถานที่ที่เรียกได้ว่าสุดจะ Luxury สุดคุ้ม สุด Exclusive นะครับ เพราะที่นี่คือ The Ritz Carlton Residence ครับผม ที่นี่เนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ของโครงการมหานครทาวเวอร์นั่นเองครับผมอยู่ใจกลางกรุงเทพสาทรนั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะพามาดูห้อง game room ของที่นี่นั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ไปกันเลย ภายในโซน game room นี้นะครับถูกแบ่งออกเป็นหลากหลายโซนมากเลยไม่ว่าเป็นโซนโต๊ะปิงปองหรือว่าโซนเกมด้านในนะครับแล้วก็ยังมีโซนนั่งเล่นโซนฝั่งซ้ายฝั่งขวาหรือแม้แต่สวนที่อยู่ด้านหน้าของทุกท่านนั่นเองครับผม ลองคิดดูสิครับมาเดินเข้ามาเนี่ยมาเจอโต๊ะพูลดีไซน์โมเดิร์นหรือแม้แต่โต๊ะฟุตบอลที่มีความเท่เป็นเอกลักษณ์ที่ไม่ได้มีไว้แค่เล่นนะครับแต่ยังมีไว้สะสมให้ดูมีเอกลักษณ์มีสไตล์และที่สำคัญเพิ่มเสน่ห์ให้กับห้องนี้ด้วยครับผมและสิ่งที่ผมชอบที่สุดเลยนะฮะห้องนี้คือเป็นห้องเกมสไตล์โมเดิร์นกลมกลืนกับการตกแต่งสไตล์ luxury ของโรงแรมนั่นเองครับผม เรียกว่าลงตัวกันแบบสุดๆทั้งสีของโต๊ะพูลหรือแม้แต่วอลเปเปอร์ของจิมทอมสันที่เรียกว่า exclusive แบบสุดๆพร้อมกับโซฟาสีพีชนั่นเองครับผม นี่แหละครับที่ทำให้ game room ของ The Ritz Carlton ไม่ใช่แค่ห้องเกมอีกต่อไปแต่คือพื้นที่ที่บ่งบอกคุณค่าและรสนิยมของเจ้าของคอนโดนี้นั่นเองครับผม สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากมีมุมเท่ๆเป็นของตัวเองหรือที่พักผ่อนสุดชิคเป็นของตัวเองต้องที่นี่ The Ritz Carlton Residence นั่นเองครับผมหรือถ้าใครสนใจอยากจะได้เกมพวกนี้ไว้ติดบ้านไว้ติดห้องเกมของตัวเองหรือแม้แต่อยากไว้ที่คอนโดของทุกท่านนะครับติดต่อมาได้ที่บริษัท Thailand Pool Table ทุกสาขา ไม่ว่าจะเป็นภูเก็ตสมุยเชียงใหม่พัทยาหรือแม้แต่โซนบางนาที่เราเพิ่งเปิดไปนั่นเองติดต่อมาได้หมดครับผมเรามีสินค้าโชว์และมีสินค้าให้เลือกมากมายสุดๆและเจอกันใหม่กับ Game Room Concept คลิปหน้าครับจะไปที่ไหนไว้ตามดูกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมแล้วเจอกันครับ